ถ้าอยู่ดีๆแล้วได้กลิ่นเลยล่ะค่ะนะครับอันนี้อาจจะเป็นอาการคล้ายๆหลอนกลิ่นนะครับก็คือไม่ได้มีกลิ่นตรงนั้นอยู่ชัดเจนแต่ว่าร่างกายแปลความว่ามันมีกลิ่นนะครับจะเข้าใจกระบวนการเกิดก็ต้องเข้าใจว่ามันเรารับกลิ่นยังไงก่อนนะครับเราจะรับกลิ่นยังไงก็คือว่าปกติแล้วจะมีโมเลกุลในอากาศที่เป็นโมเลกุลของกลิ่นนะครับผ่านเข้าไปบริเวณจมูกผ่านรูจมูกไปผ่านตัวไซนัสผ่าน turbinate ของเราพวกนี้นะครับเข้าไปที่ตัวรับกลิ่นคือเราเรียกว่า olfactory ตัวรับกลิ่นแล้วก็จะส่งกระแสประสาทผ่านเส้นประสาทคู่ที่หนึ่งก็คือ olfactory nerve เข้าไปที่ olfactory bulb เป็นแบบปมประสาทแล้วก็ไปที่สมองส่วนการรับกลิ่นก็คือ olfactory cortex สมองส่วนรับกลิ่นก็จะผูกกับสมองส่วน limbic system ซึ่งเป็นสมองส่วนของอารมณ์แล้วก็ผูกกับความทรงจำก็คือเวลาที่เราได้กลิ่นบางอย่างภาพความทรงจำความรู้สึกมันก็จะมานะครับไม่เป็นกระบวนการของการรับกลิ่นนะครับที่นี้ความผิดปกติจะทำให้เกิดอาการหลอนได้ก็จะอยู่ที่สามจุดตั้งแต่ตัวรับแล้วก็ตัวสายไฟ แล้วก็ตัวรับในสมองอีกทีหนึ่งนะครับตัวรับกลิ่นก่อนนะครับถ้ามันผิดปกติก็จะเป็นยังไงนะครับก็มีความผิดปกติของในจมูกนะครับตั้งแต่ไซนัสอักเสบไซนัสติดเชื้อนะครับหรือมีคล้ายๆ nasal polyp เป็นก้อนยื่นมามันก็จะบังการ บดบังการคล้ายๆระบายของน้ำมูกได้อาจจะมีการรับกลิ่นที่ผิดปกติได้นะครับหรือจะเป็นสาเหตุอื่นๆพวกการติดเชื้อก็ได้นะครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นภูมิแพ้หรือว่าติดเชื้อไวรัสติดเชื้อแบคทีเรียก็ทำให้มีการรับกลิ่นที่ผิดปกติได้อันนี้คือสาเหตุแรกก็คือตัวรับกลิ่นก่อนทีนี้สาเหตุต่อไปคือตัวสายไฟนะครับตัวสายไฟเนี่ยจะผิดปกติได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็จะมีแต่การบาดเจ็บทางทางศีรษะเราเรียกว่า head trauma ที่จะมีปัญหากับเรื่องของ olfactory nerve ได้ ครับแล้วก็สาเหตุที่สามก็จะเป็นสาเหตุของในสมองนะครับในสมองเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆตั้งแต่โรคลมชักเราเรียกว่า temporal lobe epilepsy เนี่ยพบบ่อยที่อาจจะมีการหลอนกลิ่นได้นะครับหรือโรคสโตรกคือโรคหลอดเลือดสมองนะครับโรคพาร์กินสันโรคอัลไซเมอร์เนี่ยก็พบการหลอนกลิ่นได้เหมือนกันหรือจะเป็นพวกเนื้องอกในสมองที่ไปอยู่ในส่วนที่ของการรับกลิ่นนะครับหรือเป็นอาการไมเกรนก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นสาเหตุเรื่องยาเนี่ยจะเป็นยาบางตัวที่จะกระตุ้นทำให้เกิด การรับกลิ่นที่ผิดปกติได้ส่วนตัวยังไม่เคยเจอยาพวกนี้เลยที่ทำให้กระตุ้นนะครับแต่ว่ามันมี case report มาพบได้ นะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเป็นโรคของผมก็จะเป็นโรคจิตเภทที่มีอาการหลอนร่วมด้วยอาจจะมีอาการหลอนกลิ่นได้นะครับโดยส่วนตัวยังไม่เคยเจอคนไข้เท่าไหร่ที่มีอาการหลอนกลิ่นหรือ olfactory hallucination นะครับโดยปกติแล้วถ้ามีอาการหลอนกลิ่นเราต้องนึกสาเหตุนึกถึงสาเหตุพวกโรคทางกายก่อนถึงจะนึกถึงสาเหตุโรคทางจิตเวชนะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับอาการประสาทหลอนกลิ่นนะครับ